โอเค ขยับเข้ามาขยับมาสิ สวัสดีครับ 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 สองทุ่ม 24 นาทีแหมเลขสวยสำหรับรีซ เจมส์เลยนะครับวันนี้ Chelsea ของเรากำลังจะลงสนามแล้วในเวลา 3 ทุ่มเรามาทักทายแล้วก็คุยกันนิดนึงอ้าวไม่ได้ไลฟ์ Facebook โอเค แต่ YouTube เป็นยังไงอ่ะ YouTube โอเค Facebook ออกไป เด้งแล้วใช่ไหมจ๊ะพี่หมูน้อย โอเค ดื่มน้ำให้ชุ่มคอก่อนวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆคงเห็นรายชื่อ 11 ตัวจริงกันแล้วนะถ้าใครยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันแล้วก็จะมาพูดคุยกัน ถึง 11 ตัวจริงของ Chelsea ที่จะบุกไปเยือน Wolverhampton วันนี้นะครับ เอาจริงก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะครับรายชื่อแล้วก็มีตัวหลักอย่างเอ็นโกโล กองเต้กลับมานะครับมีรีซ เจมส์นะครับ แบ็ก3คนนะเพียงแต่ว่าเราไม่มี หน้าเป้าอาชีพแค่นั้นเองนะครับแต่ก็เป็นคริสเตียน พูลิซิชที่ รับบทบาทเป็นหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ Chelsea จะเริ่มเตะในเวลา 3 ทุ่มตรง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูอัปเดต นะครับรายชื่อเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตพร้อมๆกันนะครับแต่เดี๋ยว ก่อนที่จะไปที่รายชื่อนักเตะขอพี่เบียร์ เปิดดูคอมเมนต์ในไลฟ์แป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเราจะได้ ทักทายกันนะครับ
เปิดดูคอมเมนต์ในไลฟ์
ว้าวสมาชิกเข้ามาเยอะแยะเลยขอบคุณครับโอเค ก็สวัสดีทักทายทาง Facebook ก่อนนะครับน้องเตชิตน้องเต้นะครับคุณ ธนทนหรือว่าแทนณทนอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณปริญญาแล้วก็ ป๋าต้อม สวัสดีป๋าต้อมด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ทาง YouTube เราก็ทักทายกันได้เต็มที่สวัสดีคุณนพวิทย์นะครับ สวัสดีขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันใน YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับ YouTube พี่เบียร์ฝากไว้นิดนึงนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe Channel BEER CFC ด้วยนะครับ เราจะได้ ไม่พลาดนะในทุกครั้งที่พี่เบียร์ไลฟ์เนี่ย ตอนนี้พี่เบียร์จะปรับเวลาในการไลฟ์ Chelsea Everyday นะครับ เราจะมาเจอกันทุกวันที่มีการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลแล้วก็วันแข่งนะครับ นี่จะเป็นรายการไลฟ์สดที่พูดคุยกันแล้วเดี๋ยวพี่เบียร์จะเพิ่มเติมในส่วนของเชลซีประเทศไทย แล้วก็ส่องมุมสิงห์ที่อาจจะมาไลฟ์หรือว่ามาเป็นคลิปนะที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆของเชลซีกันบ้าง รวมถึงกิจกรรมและพูดคุยกับแฟนบอลเชลซีในประเทศไทยด้วยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ โอเค สวัสดีน้องปลั๊กนะครับ น้องรวงข้าว น้องวันลบ สวัสดีทุกคนเลย คุณธนทร โอเค สวัสดีครับ ธนทรชื่อคุณไหมหมูน้อย ไม่ใช่ธนาธร <laughs> โอเค แล้วก็คุณเดวิดนะ Come on you blues โอเค สวัสดีครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนที่จะไปดูพรีวิวทาง TrueVisions เรามาดูรายชื่อ 11 ตัวจริง แล้วฟันธงกันสักนิดนึงสำหรับเกมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเรื่องข่าวก่อนเกมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะพี่เบียร์จะตัดไปที่รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงของเชลซีก่อนนะได้อัปเดตกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ทั้ง Wolverhampton และก็เชลซีนะครับ มาที่เชลซีกันก่อนครับ สิงห์บลูของเราวันนี้บุกมาเยือนในชุดที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเต็มทีมขนาดนั้นนะครับ มีทั้งนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็นักเตะที่ติดโควิด -19 เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วดูรายชื่อนะตัวจริง 11 ตัวจริงก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับ เพียงแต่ว่าตัวสำรองก็ไม่มีให้ทูเคิลได้เลือกปรับเปลี่ยนเลือกใช้งานมากนักนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับ มือหนึ่งของเราเอดูอาร์เมนดี้ลงมาเฝ้าเสานะครับ แล้วมี 3 ประสานในแนวรับนะที่ต้องบอกว่าเป็นชุดที่เก๋าสุดของเรานั่นก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ทีอาโกซินวา แล้วก็เซซ่าแอสปลิกวยตานะครับ ตรงกลาง 2 คนนะมีข่าวก่อนหน้านี้สำหรับจอร์จินโญ่แล้วก็รูเบนลอฟเฟสชิกที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก็ทูเคิลเนี่ยได้ส่งเอ็นโกโลกองเต้และก็เทรเวอร์ชาโลบาลงมาใน 11 ตัวจริงนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยกอง ทูเคิลก็จะไม่ส่งไม่รีบนะฮะส่งนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บนะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงเร็วแบบนี้ แต่ว่าด้วย ตัวเลือกที่มันจำกัดจริงๆนะครับ ส่วนทางด้านของชาโลบาได้ลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับ เป็นครั้งที่ 2 ของเขากับเชลซี ก็พี่เบียร์คิดว่าตอนนี้พี่เบียร์ใช้ Defense Midfield นะ 2 ตัวในเกม FIFA 22 นะครับ ใช้ชาโลบา ยืนคู่กับไม่ว่าจะเป็นซาอูล หรือว่ารูเบน ลอฟตัสชิกเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างโอเค แต่ว่าแน่นอนเอ็นโกโลกองเต้นะครับ เป็นตัวความหวังของเราเป็นตัวจริงเป็นซูเปอร์แมนที่พี่เบย์คิดว่าวันนี้จะมาช่วยเก็บกวาดนะครับ ในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของ Chelsea ได้มากกว่าปกตินะครับ ที่เราไม่ได้มีกองกลางตัวจริงเลยนะครับ ทางด้านวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะมาโกสอลอนโซนะครับก็ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องเนื่องจากเบนชีเวลเนี่ยนอกจากจะมีอาการบาดเจ็บแล้วล่าสุดดันไปติดโควิด -19 อีกนะครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับวิงแบ็กก็คือรีซเจมส์วันนี้ลงเป็นตัวจริงนะครับแนวรุกเนี่ยก่อนเกมนี้นะครับคาดว่าไคฮาแวตจะลงสนามนะครับแล้วก็มีการตรวจโควิดเนี่ยในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยนะครับไคฮาแวตเนี่ยยังมีผลเป็นลบแต่วันนี้ไม่มีชื่อเลยนะครับก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่ามีนักเตะ Chelsea ติดโควิดเพิ่ม2คนมีนักเตะ Chelsea เพิ่ม1คนอะไรเนี่ยแต่เขาไม่ได้ประกาศชื่อถ้าเรามาเลื่อนดูทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับดูสิสำรองเนี่ยส่งได้9คนแต่ Chelsea วันนี้มีสำรองแค่6คนนะครับแล้วก็แทบไม่มีผู้เล่นในแนวรุกเลยนะครับมีมาโตโคสิตที่เพิ่งหายเจ็บแล้วก็เพิ่งหายจากโควิดรวมถึงรอสบาร์คลีย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่ง ซาอูลยีเกสเนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โห อย่าเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเซฟพี่เขาไว้ที่มานั่งสำรองฮะแล้วดูสิทูเคิลส่งตัวสำรองเป็นผู้รักษาประตู2คนนะคือมาคัสเบตติเนลลี่กับเกปาอาริซาบาลาก้านะครับเพราะนั้นแทบไม่มีตัวเลือกนะใน มานั่งสำรองของ Chelsea เลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครฮาแวตอย่างที่คาดพี่เบย์ก็คิดว่าน่าจะตรวจเจอโควิดเรียบร้อยไปอีก1คนแล้วนะครับ แนวรุกของเรามาดูนะครับมีฮาคิมซีเยกกับเมสันเมาส์จริงๆก็ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็คริสเตียนบูลิสินยืนตรงกลางเพียงแต่ว่าจากเกมล่าสุดที่เราเห็น3คนนี้เล่นด้วยกันน่ะเมาส์เนี่ยจะเล่นกับเจมส์ได้ดีกว่านะแต่ว่าคริสเตียนบูลิสินจะเล่นกับซีเยกได้แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยซีเยกพี่เบียร์คิดว่าทั้งในเรื่องของการเล่นการตัดสินใจทำได้ไม่ดีนะครับหวงบอลยิงไม่ดีนะครับตัดสินใจคล้ายๆกับคาร่ามาสนโอดอยที่พี่เบียร์ก็บ่นไปก่อนหน้านี้นะว่าเอ้ยพัฒนาขึ้นมาว่าไอ้จังหวะที่ควรจะยิงก็ต้องยิงจังหวะที่ควรจะจ่ายก็ต้องจ่ายนะครับเกมล่าสุดกลายเป็นซีเยกเนี่ยที่ ไม่ยอมจ่ายบ้างนะครับยิงไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันผิดจังหวะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจซึ่งหลายๆคนอ่ะแฟนบอล Chelsea หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเล่นเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่านะครับพี่เบียร์ก็คิดว่า ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะแต่ยัง ให้กำลังใจและให้เครดิตว่าเอ๊ะน่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายทำให้การทำบอลนะครับพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของเราเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับในเกมล่าสุด แล้วก็ Chelsea ตอนนี้นะทั้งเสียประตูแล้วก็เสียแต้มมาต่อเนื่องหลายเกมติดต่อกันแล้วนะครับ Wolverhampton เป็นยังไงบ้าง Wolverhampton วันนี้มีราอูล คิมิเนสนะฮะที่ได้มาลงเป็นกองหน้าตัวจริงนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูฟอร์มของทีมกันดีกว่านะครับรู้สึกว่า Wolverhampton เนี่ยจะเพิ่งปลดล็อกนะครับในการเอาชนะในเกมล่าสุดที่ผ่านมาด้วย นะฮะ เดี๋ยวพี่เบขอเปิดแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะไปที่สถิติระหว่าง2ทีมนี้นะครับ ไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนิดนึงละกันนะครับตอนนี้เนี่ย Chelsea แข่ง17นัดนะครับมี37คะแนนอยู่อันดับ3แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าดู5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเราชนะได้แค่2นัดเท่านั้นนะครับล่าสุดเราก็ทำได้แค่เสมอนะครับแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ด้วยนะครับเสมอ2แพ้1ชนะ2ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีเลยสำหรับทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ทีมที่อยู่ในหัวตารางนะครับโดยเฉพาะ3ทีมลุ้นแชมป์เนี่ยถ้ามองไปที่แมนซิตี้แล้วก็หงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาเนี่ยชนะรวดถ้าดูเฉพาะ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะหมดเลยแต่ซิตี้เนี่ยชนะติดต่อกันมากกว่า5นัดไปแล้วนะครับถ้าดูเลยไปจากนั้นอีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรายังจะลุ้นแชมป์เราก็ต้องเกาะกลุ่มนะครับหัวตารางไปให้ได้ก่อนให้ผ่านในช่วงที่เราทั้งฟอร์มแย่นะครับมีนักเตะบาดเจ็บเยอะแล้วก็มีนักเตะที่ติดโควิดนะครับเริ่มจะครึ่งทีมค่อนทีมแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนทางด้านของ Wolverhampton ฮะก็ฟอร์มการเล่นนะก่อนหน้านี้ไม่ดีเลยนะครับ5นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวแต่ก็เป็นนัดล่าสุดนะที่พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะทำประตูได้แล้วก็กลับมาคืนฟอร์มนะครับต้องบอกว่าดูฟอร์มการเล่นของวูฟตอนนี้เนี่ยเกมรับของพวกเขาเนี่ยแน่นมากๆแล้วกองหน้าของเขาก็ได้ราอูล คิมิเนสนะครับ กลับมานะครับยืนค้ำให้กองหลัง Chelsea เนี่ยดันสูงขึ้นมากไม่ได้โดยเฉพาะอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับที่จะเป็นกองหลังตัวรุกของเราเนี่ยเราก็ต้องระวังอันตรายแต่พี่เบียร์เชื่อว่าแดนกลางวันนี้ที่เป็นเทรเวอร์โชโลบากับเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยน่าจะไม่เวอร์วาเหมือนกับจอร์จินโญ่คนเดียวนะจริงๆจอร์จินโญ่เนี่ยถ้าเขายืนคู่กับเอ็นโกโลกองเต้หรือว่ามาโตโคสิตเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเขาก็จะมีคนซ้อนบ้างเขาจะเล่น พักบอลนะครับลำเลียงบอลนะฮะได้แต่ว่าเวลาที่ยืนกับเด็กๆคนอื่นๆนะครับคนที่ไม่ใช่ตัวจริงอย่างเช่นลอฟตัสชิคหรืออะไรแล้วเขาต้องมีบทบาทในการที่จะต้องตัดบอลต้องช่วยเกมรับด้วยเนี่ยก็ยังทำไม่ดีเท่ากับเอ็นโกโลกองเต้นะครับแต่ว่าเอ็นโกโลกองเต้ก็ พักไปหลายเกมนะครับเจ็บไปนานนะครับเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาก็ต้องถูกเข็นส่งลงสนามเลยวันนี้เนื่องจากมีตัวเลือกจำกัดจริงๆนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะ ปรับตัวกลับมาฟิตได้ 100% เต็มที่หรือเปล่าสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะครับ เพราะก็ต้องบอกว่าในยุคของโทมัสทูเคิลเนี่ยกองเต้ที่เป็นสุดยอดนะฮะนักเตะขนาดนี้ได้ลงเล่นแค่ประมาณ 50% เท่านั้นเองนะในยุคของโทมัสทูเคิลเนื่องจากหลายๆอย่างนะทั้งอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็หลายๆอย่างในเรื่องของโปรแกรมที่มันแน่นด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์โควิดกันนิดนึงละกันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ก็หลายคนนะพี่เบียร์ไปอ่านคอมเมนต์ทั้งแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับบอกว่าโหตัวเจ็บเราก็เยอะนะครับติดโควิดเข้าไปอีกนะแนวรุกเราแทบไม่มีนะครับช่วยเลื่อนการแข่งขันไปก่อนได้ไหมพักการแข่งขันไปก่อนได้ไหมนะครับก็ สโมสร Chelsea นะฮะก็ ทางโฆษกเนี่ยได้ออกมาบอกว่ารู้สึกก็ผิดหวังอย่างมากนะครับในการที่จะยื่นขอทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยทาง Chelsea ได้แจ้งไปแล้วนะครับบอกว่าเลื่อนก่อนไหมนัดนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยน่าเป็นห่วงนะครับแต่ทางพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยยืนยันที่จะให้ทำการแข่งขันวันนี้และไม่เลื่อนนะครับเนื่องจากว่าโปรแกรมมันจะแน่นมากแล้วมันไม่มีพื้นที่ที่จะใส่ตารางแข่งขันเข้าไปอีกแล้วนะครับแต่ในขณะที่ทั้งแมนยูนะครับทั้งลิเวอร์พูลได้เลื่อนแต่ Chelsea ไม่เลื่อนนะครับก็ต้องมาดูกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับทางด้านโฆษกของ Chelsea ก็แค่บอกว่า ผิดหวังอย่างแรงนะครับอย่างแรงนี้นะที่เราก็แจ้งไปแล้วแล้วก็เหตุผลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ มีน้ำหนักมากด้วยนะครับที่มันน่าจะเลื่อนนะฮะแต่ก็ ไม่ได้เลื่อนนะครับ มีใครอัปเดตอะไรล่าสุดไหมก่อนที่จะไปดูเกมพี่เบย์ขอดู ทางด้านของนิซาคินเซล่า นะฮะก็มีอัปเดตผู้เล่นนะครับบูฟแล้วก็ Chelsea นะครับโจเซ่ซาเป็นผู้รักษาประตูใช่ไหมไหนรู้จักใครมั่งเนี่ย คอนอร์โคลดี้นะโรมันไซส์ มาคาลรู้สึกว่าทางด้านของ วูฟเนี่ยก็มีนักเตะนะครับบาดเจ็บหลายคนอยู่เหมือนกัน นะฮะ ของเรานี่ก็โหแทบไม่มีตัวสำรองเลยดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับหลายๆคนลุ้นนะก็เป็นมุกโจ๊กๆนิดนึงนะครับอย่าถึงกับยังไงซาอูลก็เป็นนักเตะ Chelsea นะพี่เบียร์ก็โอเพนเต็มที่ในการที่จะ บ่นได้วิจารณ์ได้นะครับนักเตะ Chelsea ทุกคนนะเราวิจารณ์โค้ชได้วิจารณ์แผนการเล่นได้เราคุยกันแบบแฟนบอล Chelsea แต่ไม่อยากให้ด่าแบบไอ้เหี้ยสัตว์นี่คือมันเป็นการระบายแล้วก็ถมถุยระหว่างแฟนบอลแบบแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยด่ากันเองนะครับเราก็วิจารณ์ได้อย่างสร้างสรรค์แล้วกันแล้วก็เสนอความคิดเห็นนะฮะแล้วก็บ่นได้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เก็บมาเล่าให้ฟังขำๆเป็นเกร็ดแล้วกันนะสำหรับ ตอนช่วงที่ นะฮะ24ชั่วโมงนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานว่ามีนักเตะ Chelsea นะครับตรวจผลโควิดเป็นบวกเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบ2คนนะฮะแล้วก็เจออีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในแฟนบอลต่างประเทศนะก็ลุ้นกันว่าขอให้ที่มันตรวจโควิดเจอนั่นเป็นซาอูลยีเกสเถอะ <laughs> ก็ขำๆนะนี่ก็คือเล่าขำๆนะครับแต่ สุดท้ายแล้วนะฮะถ้าเราไปดูรายชื่อก็มีซาอูนิเกส ลงเป็นรายชื่อในม้านั่งสำรองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่มีตัวเลือกจริงๆนอกจากผู้รักษาประตูซึ่งเราตัดไปได้เลยนะครับเอดูอาร์เมนดี้ไม่น่าจะบาดเจ็บไม่น่าจะเปลี่ยนตัวออกเนี่ยสำรองผู้รักษาประตู2คนมีที่ไหนนะทั้งเกป้าทั้งเบตติเนลลี่นะครับเพราะนั้น Chelsea วันนี้นะครับมีตัวสำรองให้โทมัสทูเคิลเนี่ยเลือกที่จะแก้เกมเปลี่ยนเกมแค่เพียง4คนเท่านั้นนะ4คนเท่านั้นก็คือมาลองซา ซาอูลยีเกสนะฮะหลายๆคนบอกว่า2คนนี้ตัดเลยได้ไหมนะฮะการที่จะเสริมเกมรุกในแดนกลางของ Chelsea ในครึ่งหลังนะทูเคิลมีแค่2คนนะครับที่ควรจะต้องส่งลงมาในครึ่งหลังเพื่อความฟิตความ fresh อะไรต่างๆด้วยนะครับมีแค่2คนเท่านั้นเลยจริงๆแล้ววันนี้จาก6คนที่เราน่าจะเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังได้ก็คือมัตโตโคสิตนะครับแล้วก็รอสบาร์คลีย์แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นนี่แหละฮะความน่าเป็นห่วงก็คือว่า แล้วใน90นาทีเนี่ย มีตัวเลือกในการแก้เกมที่จำกัดแล้วก็ในขณะที่ เกมรุกของเราเนี่ยไม่มีกองหน้าตัวจริงแล้วก็ยังฝืดๆนะครับฝากความหวังไว้ที่ไคฮาแวตก่อนหน้านี้นี่มีข่าวบอกว่าโทมัสทูเคิลก็ให้กำลังใจลุ้นแล้วก็บอกให้เพื่อนๆนะครับ อดทนนะประสานงานจ่ายบอลและให้กำลังใจไคฮาแวตในการทำประตูในฐานะกองหน้านะฮะในเกมนี้แต่สุดท้ายแล้วไคฮาแวตก็ไม่มีชื่อแม้แต่บนม้านั่งสำรองของ Chelsea ในวันนี้นะครับแม้แต่จอร์จินโญ่หรือว่ารูเบนลอฟตัสชีกไม่มีเลยนะครับวันนี้มีแค่มาโตโคสิตกับรอสบาร์คลีย์เท่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในช่วงพักครึ่งด้วยนะครับว่า ลักษณะรูปเกมในครึ่งแรกจะเป็นอย่างไรนะครับและโทมัสทูเคิลจะสามารถปรับแก้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งตรงไหนได้อย่างไรนะครับแต่ถ้าดูจากแผนการเล่นแล้วพี่เบสก็ยังมองว่าเราอาจจะมีปัญหา พื้นที่นะครับในเกมรุกที่บริเวณตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้เนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีกลางรุกธรรมชาติแต่ต้องดูก่อนว่าเมสันเมาส์เนี่ยยืนยังไงนะครับถ้าเขายืนทางฝั่งขวาเนี่ยตรงกลางก็จะโล่งๆหน่อยแต่เราลุ้นให้เอ็นโกโลกองเต้เติมเกมขึ้นไปนะช่วยเกมรุกตรงกลางนะครับแต่ถ้าสลับสับเปลี่ยนให้ทางด้านของรอสบาร์คลีย์ลงมาก็ได้มาโตโคสิตตรงนั้นก็ได้นะครับหรือว่าเมสันเมาส์ ขยับลงมาก็ได้แต่เราก็จะขาดตัวริมเส้นไปนะครับก็ต้องหุบทั้งฮาคิมซีเยกแล้วก็คริสเตียนพูลิสิตเดี๋ยวต้องดูถ้าเกิดวันนี้พูลิสิตนะฟอร์มเปรี้ยงปร้างเราก็พอจะมีลุ้นนะฮะ3คะแนนอยู่ได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าฝืดทื่ออีกคิดดูตัดพูลิสิตออกไปเราไม่มีกองหน้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในครึ่งแรกแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในครึ่งหลังเพราะนั้นช่วงนี้มาฟันธงกันนิดนึง ฟันธงลงสกอร์นะครับก่อนเกมที่ Chelsea จะบุกเยือนวูฟในอีก10กว่านาทีนี้แล้วนะครับไปดูกันเลยนะฮะ ไปที่น้องเอิญนะเชียร์บอลกับเอิญวันนี้ฟันธงเชลซีบุกชนะวูฟ2-1นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้นะฮะอาจจะต้องมีการเสียประตูอีกแต่ปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็พี่เบียร์นะครับวันนี้มั่นใจในเกมรับของเราที่ได้เอ็นโกโลกองเต้แล้วก็ชาโลบากลับมายืนตรงกลางนะครับยืนอยู่หน้าแนวรับ3คนของเราอย่างรูดิเกอร์นะฮะ พี่ใหญ่เทียโกซินวาและ กัปตันเดฟเซซ่าแอสปลิโกเอต้าของเราพี่เบียร์มั่นใจว่า5คนนี้น่าจะเอาอยู่วันนี้น่าจะเก็บคลีนชีทได้นะครับใครทายสกอร์เท่าไหร่อะไรยังไงในแอป The Fifth Stand ลองมาแชร์กันด้วยในไลฟ์นี้ในคอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวพี่เบียร์ไปอ่านคอมเมนต์นะฮะสัก2นาทีก่อนที่จะตัดเข้าไปสู่รายการนะพรีเมียร์ลีกที่ True Vision กันนะครับไม่ได้ตัดในไลฟ์พี่เบียร์นะ <laughs> พี่เบียร์ก็แค่ปิดไลฟ์แล้วก็ไปดูทาง True Vision กันแล้วกลับมาเจอกันในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ สวัสดีทาง Facebook BEER CFC นะครับน้องศิลวงศ์สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับทาง YouTube เป็นยังไงกันบ้าง ทาง YouTube สวัสดีครับน้องอักเว่น้องดาโจสวัสดีครับนะครับแล้วก็น้องซิมนะครับบอกว่าต่อไปนี้แต่พรีเมียร์ลีกควรจะใส่แมสลงเล่นไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าแมสที่เป็นแมสผ้ามันอาจจะแบบหลุดลุ่ยอะไรง่ายใช่ไหมพี่เป็นแนะนำเป็นหน้ากากกันก๊าซพิษไปเลยแล้วล็อกหัวอะไรไปอย่างงี้ดีไหมนะฮะ คุณ MBCT อ่านว่าอะไรดี Mobcat แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าอ่านผิดนะต้องขออภัยด้วยพี่เบียร์อ่านง่ายๆแล้วกันนะครับบอกว่าไม่มีกองหน้าแต่สู้โว้ยนะฮะโอเคคุณนพวิทย์ก็สวัสดีด้วยนะครับ ทาง Facebook ชมรมเชลซีประเทศไทย เป็นไงกันบ้างครับความคิดเห็นวันนี้คิดว่าเชลซีจะสามารถเก็บ3คะแนนได้หรือไม่ครับลองแชร์สกอร์มา ให้พี่เบียร์ดูหน่อยว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสกอร์เท่าไหร่นะครับ คุณณภากำยานะครับบอกว่าขอข่าวอาซาหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะอาจจะมีข่าวลือข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวตามให้นะสำหรับข่าวอาซาใน Chelsea Everyday นะครับหลังจากวันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตามข่าวอาซากันต่อไปเพราะจะใกล้ช่วงที่จะเปิดตลาดมกราคมแล้วแต่ถ้าจากความคิดเห็นส่วนตัวทั้งอาซาแล้วก็ทั้งนักเตะคนอื่นๆเนี่ยคิดว่าโทมัส ทูเคิลไม่น่าจะเสริมทัพเข้ามาในช่วงมกราคมนี้นะครับแล้วก็ถ้าเรื่องพูดถึงโควิดนะถ้ามันระบาดมากแล้วก็มีการพักการแข่งขันหรือว่าแม้จะมีการแข่งขันต่อพี่เบียร์ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่นักเตะเชลซีได้พักแล้วก็กลับมาในช่วงมกราคมพอดีเพราะฉะนั้นมกราคมยังไม่น่าจะเสริมทัพนะครับตอนนี้สวัสดีน้องโอมเชลซีล้านนาด้วยนะครับน้องลงข้าวถามว่าใช้ภูริสิทธิ์หน้าเป้าใช่แล้วครับผมถึงเวลากลับมาชนะเซทีนะครับเชลซีโกโก้นะฮะ น้องวันลบ คืนนี้จะเลื่อนคิกออฟไหมไม่เลื่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเตะแล้วนะครับในอีก 15 นาทีนี้นะครับ น้องบางวานถามว่าคืนนี้ไหวไหมพี่คิดว่าแนวรับของเราแน่นพอสมควรนะครับ วันนี้ ก็ ทั้งทางด้านของมาร์กอส อลอนโซแล้วก็รีซ เจมส์เนี่ยช่วยเกมรับได้ตามมาตรฐานอยู่แล้ว แต่มีข้างหน้านะฮะตรงกลางรับ2คนที่อยู่ข้างหน้าแนวรับ3คนของเราเนี่ยพี่เบียร์เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นเกมแรกในรอบ 5-6 เกมนี้ที่จะเก็บคลีนชีทได้สักทีนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ น้องสังกรณีสวัสดีครับ น้องแบงค์บอกว่ากองเต้มาแล้ว น้องปลาสวัสดีครับพี่เบียร์มีใครติดโควิดเพิ่มบ้างนะฮะก็เขาไม่ได้รายงานรายชื่อนักเตะที่ติดโควิดเพิ่ม แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่เบียร์คิดว่าน่าจะมี4คนนะครับ ที่มี คารามาสันโอดอย ติโมแวร์เนอร์ ลูกากู แล้วก็เบนชีเวลนะครับ วันนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มอีก3คน แต่เขาไม่ได้ประกาศรายชื่อ แต่คาดว่าน่าจะมีไคฮาแวตเนี่ยรวมอยู่ด้วย เพราะว่าไม่มีรายชื่อทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองนะครับ คุณสุบันนะฮะ สวัสดีนะครับ น้องฟานสวัสดีนะ บอกว่าพรีเมียร์ลีกเอาอะไรเป็นเกณฑ์ในการเลื่อนเกมเพราะโควิด เขาก็ได้แต่บอกว่าโปรแกรมมันแน่นนะ แต่ว่าทีมอื่นเขาก็เลื่อนได้นะ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วทาง Chelsea เนี่ยก็แจ้งไปแล้วนะครับว่ามันน่าจะเลื่อนนะครับ แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธในการเลื่อน แล้วก็ถูกสั่งให้ลงสนามในวันนี้อ่ะแข่งก็แข่งนะครับ จอร์จินโญ่กับรูเบนลอฟตัสชิกเนี่ยก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วจอเนี่ยปวดหลังมาหลายเกมแล้ว แต่ ในเรื่องของโควิดพี่เบียร์ก็ไม่แน่ใจว่า ไปบวก <laughs> นะข้อซ้ำกำซัดติดโควิดไปเพิ่มหรือเปล่าทำให้จริงๆแล้วน่าแทบจะไม่มีรายชื่อลงมาเป็นตัวจริง แต่อาจจะลุ้นนะครับ ลงสำรองเพื่อจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร คือสำรองเราไม่มีเปลี่ยนเกมเลย สมมุติถ้าว่าไม่ฟิต 100% นะครับ ให้ลงมานั่งเป็นสำรองก็ยังดี เผื่อจะได้ลงมาเล่นช่วงท้ายเกมหรือว่าแก้เกมอะไรเงี้ย แต่เนี้ยไม่มีชื่อทั้งในมานั่งสำรองด้วย ทั้งไคฮาแวตนะ 3 ตัวหลักๆเนี่ย ไคฮาแวตนะครับ จอร์จินโญ่ แล้วก็รูเบนลอฟตัสชีกเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะในเรื่องของโควิดด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะพี่เบียร์อัปเดตให้ว่าเดี๋ยวครึ่งโหพักครึ่งนี่ ปวดหัวเกากระบาลแทนโทมัสทูเคิลเลยว่าจะเปลี่ยนใครลงมาแทนมีตัวเลือกในแนวรุกให้เลือกแค่2คนเท่านั้นคือมาโตโคซิต กับบรอสบาร์คลีย์แต่ก็น่าจะเป็น2คนนี้นะที่จะเปลี่ยนลงมาช่วยทีมในช่วงครึ่งหลังนะครับ หายไปเยอะหายไปเกลี้ยงเลยฮะแม้แต่รายชื่อสำรองยังไม่มีเลยนะครับ คุณวัชรพลบอกว่าซาอูลกับชิกไม่ลงผมก็สบายใจแล้ว <laughs> นะฮะ น้องเตชิตวันนี้บอกว่า 2-0 น้องนัทกมลบอกว่าคลีนชีตคืออะไรเราไม่รู้จักมาหลายเกมแล้วนะครับคลีนชีตพี่เบลหวังว่าน่าจะเป็น เกมนี้แหละที่เราน่าจะสะกดคำว่าคลีนชีตได้สักทีนะครับคุณธนกรบอกว่าลุยเลยกองเต้น้องคุลเลอร์สวัสดีครับ นะบอกว่ากลัวจะเป็นแบบลีดนะเจ็บไม่ใช่โควิดเยอะจนต้องเอาทีมสำรองมาใส่ชื่อลงด้วยนั่นนะสิฮะเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการเลื่อนการแข่งขันปรับตารางการแข่งขันอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่ามันหลายทีมแล้วนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะ Chelsea ตอนนี้ นะฮะ คุณชัชพลนะครับสวัสดีครับบอกว่าแนวรุกแท้ๆมีน้อยๆสำรองก็แทบไม่มีเลยนะคุณดัมมี่บอกว่าคิดว่าใครจะยิงบ้างวันนี้พี่เบย์คิดว่าคนเดียวเลยนะครับลูกเดียวเลยที่จะเกิดขึ้นของฝั่ง Chelsea และลุ้นคลีนชีทด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็เลยทายว่าคนที่จะยิงประตูให้ Chelsea ก็คือเมสันเมาส์นะครับคนเดียวลูกเดียวแล้วก็ยิงในพรีเมียร์ลีกต่อติดต่อกันเป็นนัดที่5ทำสถิติกันไปเลยนะครับน้องวันลบบอกว่าวันนี้ชนะ 2-0 ครับผมโอเค คุณบ่าวแมนสวัสดีครับบอกว่า Chelsea ชนะนะฮะก็ลุ้นกันไปนะครับส่งน้องฟานบอกว่าน่าจะเรียกนักเตะชุดเล็กที่ฟอร์มแจ่มๆมานะแน่จริงๆแล้วทางต่างประเทศก็บอกว่า จูซุนซับเบลเนี่ยก็มีนะก็ว่างอยู่แล้วก็อีกหลายๆคนนะจากทีมชุดเล็กเราก็ไม่ได้ถูกดันขึ้นมานะครับแล้วก็พี่จอนสวัสดีพี่จอนด้วยนะครับ คุณ PW นะทาง YouTube บอกว่า 1-1 วันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนค่อนข้างจะสูสีมากจากสภาพทีมนะครับแล้วก็รูปเกมฟอร์มการเล่นต่างๆที่ Chelsea เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยแล้วก็ดูนักเตะก็หายไปนะขนาดนี้ส่วนทางด้านของวูฟเนี่ยก็เพิ่งจะตั้งหลักนะฮะตั้งลำกลับตัวมาได้แล้วเริ่มเก็บชัยชนะได้1นัดในรอบ5นัดด้วยนะครับ ลืมเปิดสถิตินิดนึงไหมเดี๋ยวเราไปดูสถิตินิดนึงละกันนะครับสำหรับสถิติของ โอ้เดี๋ยวนะอันนี้มันเยอะเกิน ขอเป็นหน้านี้ดีกว่า ขอเป็นตัวเลขดีกว่านะฮะ ต้องเรียกว่า6นัดหลังสุดละกันนะครับล่าสุดเนี่ยวูฟเพิ่งบุกไปชนะไบรตันนะครับได้1-0ก็ทำให้พวกเขาปลดล็อกนะฮะปืนฝืดยิงไม่ได้ด้วยนะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือตั้งแต่ยิงเวสต์แฮมไป 1-0 นะครับนอกนั้นเจอนอริชก็ยิงไม่ได้เบอร์ลี่ยิงไม่ได้ลิเวอร์พูลก็โดนยิงนะครับแมนซิตี้ก็โดนยิงแต่สังเกตว่าวูฟเนี่ยโดนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะเพราะนั้นพวกเขาเนี่ยมีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวมากแล้ววันนี้เราไม่มีเกมรุกพี่เบก็เลยเชื่อว่าโหถ้าจะชนะได้มันก็หืดจับต้องเหนื่อยมากๆนะต้องอาศัยลูกแบบเปรี้ยงปร้างลูกเดียวจอดแบบของเมสันเมาส์อะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนเมื่อคืนวันพฤหัสนะครับแล้วก็หวัง คลีนชีทสักทีสำหรับกองหลังของ Chelsea เรานะครับดูสิฮะ ถ้าไล่ไปตั้งแต่เกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เราเสียประตูมา 5 นัดรวดแล้วนะตั้งแต่เกมที่เจอกับแมนยูวัตฟอร์ดเวสต์แฮมลีดแล้วก็ล่าสุดเอเวอร์ตันและรวมถึงเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่เราก็เสียประตูนะครับเยอะด้วยให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับถ้าเราไปดูสถิติการพบกันของ2ทีมนี้นี่นะฮะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเลยในฤดูกาลที่แล้วในการที่เรา บุกมาเยือนที่โมลินิวสเตเดียมแห่งนี้นะครับของ Wolverhampton เนี่ยฤดูกาลที่แล้วเราบุกมาแพ้ 2-1 นะฮะแล้วกลับไปแข่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เราเสมอกับ Wolverhampton 0-0 นะเพราะนั้นโหตอนนี้วูฟเหนียวเสียประตูยากนะครับก็ยิงยากแน่นอนคืนนี้ลุ้นเหนื่อยแน่นอนนะครับส่วนกองหน้าการที่ได้คิมิเนสกลับมาก็ทำให้พวกเขามีความมั่นใจว่าเฮ้ยอาจจะยิง Chelsea ได้สักลูกบ้างในช่วงที่ Chelsea ก็กำลังฟอร์มแผ่วหลังรั่วอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ ก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับพูดคุยกันก่อนเกมนะครับทักทายกันแล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์พร้อมๆกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเลื่อนก็ไม่เลื่อนแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องเสียละนะครับอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราก็จะได้แข่งก่อน ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนขยับขึ้นไปกดดันบ้างนะฮะอย่างน้อยก็อย่าให้พวกเขาทิ้งห่างกันมากเกินไปนะครับอ่ะตอนนี้เหลือ8นาทีจะเขี่ยแล้วนะครับวันนี้เตะ 3 ทุ่มตรงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันพูดคุยกันในช่วงพักครึ่งนะครับกับ Chelsea Everyday และพี่ BEER CFC สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ